ไปต่อกันที่ศรีเชียงใหม่ครับแต่ไปเรื่องของปศุสัตว์ครับท่านผู้ชมการรับการตรวจประเมินรางวัลภาครัฐแห่งชาติของปศุสัตว์ศรีเชียงใหม่นะฮะ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในโครงการเลี้ยงไก่ไข่และไก่พื้นเมืองโดยใช้วัตถุดิบท้องถิ่นครับ ที่ห้องประชุมหนึ่งโรงเรียนพานพร้าวอำเภอศรีเชียงใหม่หนองคายนะครับผู้แทนคณะอนุกรรมการการพัฒนาระบบราชการเฉพาะกิจเกี่ยวกับการยกระดับคุณภาพมาตรฐานและลดขั้นตอนระยะเวลาปฏิบัติการและผู้ตรวจประเมินรางวัลภาครัฐแห่งชาตินำโดยนางอารีพันธ์เจริญสุขนะครับและก็นางสาวถาปณีพงษ์นิ่มกุลได้มาตรวจประเมินพื้นที่ปฏิบัติงานจริงนะครับโครงการเลี้ยงไก่ไข่และไก่พื้นเมืองโดยใช้วัตถุดิบท้องถิ่น ของสำนักงานปศุสัตว์อำเภอศรีเชียงใหม่หนองคายนี่เองนะฮะซึ่งได้ส่งผลงานเข้าประกวดรางวัล การบริการภาครัฐแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรื่องของการเลี้ยงไก่ไข่พันธุ์โรดไอแลนด์เรดนะครับแบบปล่อยอิสระโดยใช้วัตถุดิบท้องถิ่นในฟาร์มเกษตรกรรายย่อยในพื้นที่จังหวัดหนองคายครับ แล้วก็ได้ผ่านรอบแรกนะฮะเป็นหนึ่งในสี่สิบของหน่วยงานต่างต่างๆทั่วประเทศที่มีคะแนนเกินแปดร้อยคะแนนนะครับในประเภทรางวัลการบูรณาการเป็นบริการที่เป็นเลิศนะครับโดยมีนายยุทธนาเลิงนรงค์ปศุสัตว์จังหวัดหนองคายนายศักดิ์สิทธิ์ทิพยธรปศุสัตว์อำเภอศรีเชียงใหม่นะครับพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภาคเกษตรกรโรงเรียนนะครับร่วมนำเสนอผลงานต่อคณะอนุกรรมการพัฒนาระบบราชการเฉพาะกิจและคณะผู้ตรวจประเมินรางวัลครับ จากนั้นนะฮะตัวแทนอนุกรรมการและผู้ตรวจประเมินรางวัลได้เข้าเยี่ยมชมโครงการเลี้ยงไก่ไข่พันธุ์โรดไอแลนด์เลสนะครับภายในศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนบ้านพานพร้าวซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้และศึกษาดูงานและเป็นโครงการส่งเสริมอาชีพนะครับให้กับเด็กนักเรียนมีรายได้เสริมครับที่รับการสนับสนุนจากสำนักงานปศุสัตว์อำเภอศรีเชียงใหม่พร้อมยังได้เดินทางไปยังสำนักงานปศุสัตว์อำเภอศรีเชียงใหม่นะครับเพื่อเยี่ยมชมฟาร์มสาธิตเลี้ยงไก่ไข่นะฮะแล้วก็ไก่พันธุ์พื้นเมืองและชมการสาธิตการผลิตอาหารไก่เข้มข้นที่มีคุณภาพและโปรตีนสูงจากวัตถุดิบในท้องถิ่นครับ โดยสูตรอาหารไก่นี้นะฮะจะเป็นทางเลือกให้กับเกษตรกรอีกทางหนึ่งด้วยเพื่อเป็นการช่วยให้เกษตรกรลดค่าใช้จ่ายลงกว่าครึ่งทีเดียวนะครับเพิ่มผลผลิตเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรครับ